นี่คือเงิน เงิน เงินเข้าใจไหมและนี่ ไม่พูดชื่อยี่ห้อ วันนี้ ผมจะมาสาธิตวิธีการซ่อนเงิน แม่เพื่อนๆน่าจะไม่เคยรู้มาก่อนว่า มันทำงี้ได้ เดี๋ยวผมทำให้ดู แข็งหรือพายเฮ้ยก่อนอื่น เราต้อง เอา ลูกมันออกมาให้หมด และนี่ ก็เป็น ซองเปล่านี่คือเงินเราก็ทำการม้วนเงินครับ จึ๊บ สอดเข้าไป นี่นะครับวิธีการซ่อนเงิน แม่ เพื่อนๆคงไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันทำอย่างนี้ได้นะผมนี่มันฉลาดปราดเปรื่องจริงครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิคฮะวันนี้นะครับผมอยู่ใน hon Random City นะครับรายการที่ผมเนี่ยจะสุ่มไปดูคนที่กำลังเล่นอยู่นะตอนนี้นะฮะวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับเวลาประมาณสี่โมงสี่สิบแปดนะครับผมคนอ่อนค่อนข้างเยอะนะฮะเยอะจริงๆนะครับซึ่งวันนี้เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะมาเริ่มกันเลยมาปิดตาครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ห้านะครับผมคนแรกฮะจังหวะนี้กดเข้าไปแล้วนะครับผมรับหรือเปล่าฮะนี่กูอุตส่าห์นับถึงห้าเลยนะและนั่นแหละเรียบร้อยนับถึงห้ามันก็จะเจอเด็กกระโปรงอย่างเงี้ยครับ เจอเด็กกระโปรงอย่างนี้เจอเด็กกระโปรงอย่างนี้ลบมันออกไปกูลบถูกปะวะโอเคถูกนะครับผมมาขนต่อไปฮะหนึ่งสองสามนะครับผมนี่กูนับไวๆเลยดูซิเขาจะกดไหมกดไหม อ่ะโอ้ย เกือบไม่กดได้มึงเนี่ยฮะก็ใครที่เข้ามานะครับยังไม่ได้กด Subscribe ครับผมรบกวนกดให้ผมด้วยฮะและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนผมอัพคลิปทุกวันวันละสามทุ่มก็อย่าลืมติดตามฮะเข้ามาสู่ตัวเกมนะฮะมากับฮีโร่อย่าง Rhapsody นะครับผมแหมเกมนี้เนี่ยเป็นโหมด Mid War นะฮะบอกได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยรับประกันความมันนะฮะมันบวกกันมันแน่นอนนะผมจังหวะนี้พาราแลกฮะเก็บอาร์เทอรี่ไปได้นะผมและอามาดอนอีกแล้วเหรอฮะเหมือน อี พี ที่แล้วเนี่ยเราจะมีความทรงจำที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับพี่แกนะแต่เกมนี้มันยังไม่ถึกยังไม่นับนะครับผมโอเคฮะมากับฮีโร่สาย support นะอย่างแรปโซดี้นะฮะนี่ support หรือตัวแทงกันแน่นะครับผมแม่งมายืนแทงป้อมขนาดนี้แล้วทีมเขาบอกยอมไม่ได้ครับผมโอ้โหมังกี้กูกดชังกันเฮดวิ่งเข้ามามังกี้หรือเปล่าไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวมันไม่ใช่มังกี้นะฮะแล้วมันถือบ้องมาคืออะไรอ๋อน่าจะเป็นอารูน่านะครับผมอารูน่าออกชังกันเฮดใช่ไหมอ๋อใช่นะครับผมที่ผายกูนึกว่า carry นะครับผมตอนนี้ฮะป้อมแตกมาแล้วครับผมและกำลังบวกมาอยู่ทีมเขาตายไปสองตายไปสามทีมเราไม่ตายสักคนแต่อาร์เทอรี่ครับผมยิงฟรีอีสปอร์ตฮะยิงมาจากด้านบนครับผมและเรียบร้อยฮะตัวแทงกูล้มไปแล้วครับผมและตัวแทงโอ้โหเรียบร้อยนะครับผมทีมเราตายหมดตี้นะฮะก็อาจจะดันลึกเกินเกินไปนะครับผมทำให้ทีมนู้นเนี่ยก็เกิดมาซ้อนกันได้เรื่อยๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของฮีโร่กันหน่อยนะเออในเรื่องของฮีโร่เนี่ยผมรู้สึกว่า ผมว่าทีมเราดูดีกว่านะ เออนะถ้าจะว่าในเรื่องของความ late นะครับผมแต่ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับเพราะอย่าลืมนะแท้งเรามีทั้งสองตัวตัว skill มี carry มี support มีนะครับผมส่วน support ทีมนู้นเนี่ยมันก็เออดูจากของแล้วมันก็ไม่ sup เท่าไหร่นะครับผมและก็เรียบร้อยครับผมป๊อปเป็ด kill ไปได้หนึ่งแต่ตัวเองก็ตายครับผมรถม้ามาแต่ไกลและเรียบร้อยครับผมฟลักตายหาอามาดอนบอกว่าพี่เนี่ยยืนถึกยืนแข็งอยู่นะครับผมและอ้าวเล็บโซลี่กูตายตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยไอ้ที่ผายนะครับผมนะไอ้เหี้ยตายไม่รู้ตัวอ่ะแล้วเป็นการ genocide อีกรอบหนึ่งหน้าบ้านตัวเองฮะ อ้าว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 ทีมนู้นบอกลีกลีกลีกมึงลืมดูอะไรหรือเปล่ามึงลืมดูสกอร์หรือเปล่าแหมกูนำมาตั้งสิบกว่าตัวเนี่ยลีกเออมาบอกเฮลบอลได้เปรียบได้ไงฮีโร่อะเอาเอาวะยังไงอะยิงเข้าไปโอ้โห skill ไปไม่โดนเขาเลยครับผมเขากดช่างเทสโอ้พาราแลก skill ไม่ได้สวยสวยนะครับผมและตอนนี้ฮะนี่ไงอารุนะหมด บี เค บี มึงก็หมาตัวหนึ่งนะครับผมอ่ะและตอนนี้ฮะทีมเราก็แล้วมึงตี regen ทิ้งทำไมวะกูงงนะครับผมป๊อปเป็ดเนี่ยมึงไปเก็บก็ได้มั้งนะฮะเอาละตอนนี้เอาป๊อปเป็ดบอกกดผิดด้วยแล้วมีการแก้เขินแก้อายมาหนึ่งทีนะครับผมและตัวแทงของเราไม่น่ารอดนะครับผมเอาแล้วพลังแล้วโอ้ skill มันได้สวยงามจริงๆนะครับผมเอเปกกด ulti เข้ามานะทีมเขาตายไปหนึ่งนะครับผมผมบอกเลยว่าป้อมเนตมีโอกาสแตกค่อนข้างสูงนะครับผมหลอกเล่นนะฮะอาจจะไม่แตกก็ได้แต่ว่าตอนนี้ผมทีมเราไม่สนใจ kill ฮะยิงแต่ป้อมอย่างเดียวครับผมอาร์เตอรี่ก็บอกแบบนี้ก็หวานสิครับพี่เนี่ยก็ยิงมาเลยอารูน่ามา stun Sand Scepter กดมาทุกอย่างสามารถล้มตัวไอ้เฮียไม่ใช่ตัวแทงหรอกครับไอ้เฮียพี่แรปโซลี่กูนี่ไหนครับกูดูใครไม่ออกอะตอนนี้นะครับผมและป๊อปเป็ดฮะยิงเก็บไปได้หนึ่งครับผมและตัวเองจะตายหรือเปล่าฮะโดนยกเข้ามาเอาละครับฟักเข้ามาดูดและตอนนี้ถอยไปพี่เขาอุตส่าห์เสียสละชีวิตให้มึงถอยนะครับชิบหายนะมันยังจะไปวิ่งไล่ยิงเขาอีกเนี่ยครับผมและตอนนี้ฮะตัวแทงเราก็ไม่น่ารอดนะละฮะโอ้ยแต่ carry เรา kill อู้สิบหกตัวแล้วนั่นแหละเรียบร้อยตายควายชิบหายเลยนะฮะแหมโอ้โหพี่กูขำกันมาแบบพร้อมเพรียงกันมากเนี่ยนี่มันปาร์ตี้กัญชาเนี่ยว่ะเฮ้ยเออนะอยู่ๆก็ขำได้นะครับผมจังหวะนี้มีการปักวอร์ดเข้าไปแล้วก็ดิสวอร์ดนะครับตอนนี้ครับผมมี ulti อาร์เทอรี่มาที่แนวหลังครับผมแอนโดสลับล่างฮะและเดี๋ยวก่อนมึงจะไปช่วยอะไรเขายิบหายทีมึงโดนอยู่นู่นโดนเหรอวะไอ้เหี้ยช่างแม่งครับผมตอนนี้ฮะบวกกันเข้ามาแล้วครับผมแอนโดฮะศพแรกแน่นอนผมมีการกด ulti มาโคตรสวยเลยนะทางด้านของแรปโซรี่นะครับผมเพื่อนเนี่ยเป็นอมตะกันยิงกันหลอมๆชิวๆแต่ว่านะพอหมดเท่านั้นแหละฮะตายห่าเลยนะครับผมและตอนนี้โอ้โหโดนขี้สเปซเข้ามาตัวแทงกูยืนถึกยืนแข็งอยู่ไอเด็กนี่มันหาลายยิงอยู่และใครมันโคเด็ก พ่อมึงตีทีเดียวตายเลยสัตว์โอคิสองอันนะครับเอาครับผมเป็นการ genocide อีกรอบหนึ่งผมนี่แดกน้ำเลยฮะไอสัตว์น้ำมันนี่เป็นโค้กด้วยนะครับผมมันมันจะไประเบิดในท้องกูบอกว่าไอ้เหี้ยกูเพิ่งแดกเมนทอสไปเนี่ยไอสัตว์เอาแล้วผมโอ้วิ่งมาเอาผมมีการสลับร่างอะฮะเอเปกกด ulti เข้ามาตอนนี้ผมกดมาทุกอย่างฮะตัว carry เราจะได้ยิงฟรีหรือเปล่าครับผมยิงฟรีไม่ฟรีไม่รู้แต่เก็บไปหนึ่งแล้วครับผมและน่าจะเก็บไปสองอ่ะบัดดอนใช่ไหมมึงถึกมึงแข็งมากแล้วทำไมทีมกูต้องเอาตัวแทงด้วยนะครับผมและกาดิก็ไม่น่ารอดแล้วผมมีการสลับร่างไปอีกรอบหนึ่งเขามีคาถาฟ้านะครับผมและเรียบร้อยผมทีมเราตายกันไปถึงสองตัว นะฮะและป๊อปเป็ดครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอ้าวเรียบร้อยโอ้เด็กกูตีป้อมอย่างเดียวเลยเว้ยไอเด็กเอเปกครับผมและป้อมยิงตายหรือเปล่าโอ้ยไม่ตายนะฮะแต่ป๊อปเป็ดมันอยู่ตรงนี้มาพร้อมกับ wind walk ของเขานะครับผมและผมว่าน่าจะฆ่าได้อ้าวจบตายคู่ครับผมตายคู่มีการคุมมึงต้องยิงสวนครับผมถ้าไม่ยิงสวนเขาก็ปาบ้องมานั่นแหละฮะเรียบร้อยนะโหนี่เนี่ยหมอลิก confirm จริงๆนะครับผมและตัวแทงฮะยืนแข็งอยู่ตรงนั้นแต่เขาตายหาอยู่ดีครับผมเออนะอุ้ยมี ulti พุ่งมาทางด้านของอาร์เทอรี่นะโอ้อาร์เทอรี่มี Moonstone นะผมตอนนี้ฮะบวกกันเข้ามาอยู่ครับผมป๊อปเป็ดของเราโดนยิงเข้ามาฮะอ้าวเอเปกตายครับผมตัวยืนสุดแข็งของเราเนี่ยครับผมทีมกูนี่มันแข็งหลายคนเหลือเกินนะครับผมตอนนี้เนี่ยจนเอ่อพี่แรปโซลี่กูจะแข่งด้วยแล้วนะที่ผายนะครับผมและเรียบร้อยโอ้ตีมาได้อย่างสวยงามมากท่านนังกาดิครับผมทีมเราตายกันไปถึงสามและจะตายหมดหรือเปล่าครับผม carry ฮะวิ่งหนีมาอยู่โกนโดนกดดันมาและเรียบร้อยครับผมเป็นแฮตทริกมาฮะชิบหายเลยครับผมกาดีทีมนู้นแต่ก็ด้วยความที่หิว kill จนเกินไปเนี่ยผมทำให้เขาไม่สามารถตีป้อมนี้แตกได้นะครับผมแม่ง kill กันอย่างเดียวนะครับดูสกอร์นั่นสิฮะยี่สิบนาทีนี่บวกกันไปประมาณหนึ่งร้อยสามสิบตัวแล้วนะครับเกมนี้ไอ้ธง item ตอนนี้นะครับ carry เราเนี่ยผมเอ้ยเดี๋ยวนะฮะ โอ้ผมว่าผมได้ปกคลิปแล้วนะครับผมที่หายนะฮะเกนจูโร่หนึ่งตอนนี้มาเป็น Assassin Shroud หนึ่งแล้วด้วยนะครับผมเดาว่าเขาน่าจะออกเกนจูโร่สองอันนะครับก็ใครยังไม่รู้นะครับผมเกนจูโร่เนี่ยสามารถออกทับกันได้นะครับผมก็จะกลายเป็น walk สี่ทีนั่นเองนะครับผมและตอนนี้ดูเข้ามาค่อนข้างสวยนะครับผมและพาราแดก skill เข้ามาเรียบร้อยครับผมเก็บไปได้หนึ่งฮะอุ้ยแลบโซลี่ ulti มาสวยแต่มันตายได้ยังไงนะครับผมอ้าวทีมกูฮะ genocide อีกรอบหนึ่งเสียแบบนี้โดนแบบนี้จะเอาอะไรไปรอดละฮะโอ้โห กาดีเกมนี้นี่มันไม่ธรรมดาจริงนะครับผมก็เป็นอย่างที่ผมบอกจริงๆนั่นแหละนะครับผมทางด้านของป๊อปเป็ดเนี่ยก็ออกมาเป็นเกนจูโร่สองอันนะฮะแหมเราจะมาดูกันว่ามันจะมีอันที่สามหรือเปล่าก็นั่นแหละครับผมเกนจูโร่เนี่ยคือมันจะเพาะเกนจูโร่นะครับที่มันจะไม่ทับกันนะครับผมแต่ถ้าเป็น Assassin Shroud เนี่ยรู้สึกจะไม่ได้นะครับผมแล้วกดเกนจูโร่เนี่ยมันเหมือนจะนับ stack ของ Assassin Shroud ด้วยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ผมจำได้ว่าเกนจูโร่เนี่ยมันกดทับกันได้นะครับผมอารมณ์ประมาณว่าอ่ะกดอีกอันนึงหมดปุ๊บกูไปกดอีกอันนึงต่ออะไรอย่างงี้ไงนะครับผมแอบจังหวะนี้มีการกด double มานะครับทางด้านของฟลักนะครับผมแต่ป๊อปเป็ดกูบอกว่าเออกูไม่อยากบวกแล้วอะคือกูรู้สึกกูไม่ไหวแล้วนะครับผมกูไปเอาของดีกว่านะและตอนนี้ครับผมทีมเขาฮะบวกตัวแทงเราไม่อยู่นะครับผมป๊อปเป็ดคนเดียวตีของไหวหรือเปล่าอ้าวพาราแลกกูบิงเข้ามาและตอนนี้โดนเสกเข้าไปครับผมอ้าวโดน ulti อาร์เทอรี่มานะฮะเรียบร้อยครับผมแตกหมดตีนะฮะและเด็กนี่เขามาพร้อมกับ power rune อันนี้มึงยิงหรือยังครับผมยิงไม่เข้าเลยนะฮะยิงเข้าไปครับผมตีมาตีไปเรียบร้อยเป็นการ genocide นะครับอ่าเรียบร้อยครับผมผมว่าสถานการณ์เกมโอ้มีการโหวต concede นะฮะ ใจเย็นๆก่อนนะครับ mid war เขาไม่ con กันนะเพื่อนโอ้ที่พายนะและทีมนู้นครับผมก็สานต่อเจตนารมณ์นะก็เอาของนะฮะโอ้ทีมกูนี่มันเป็นเฮียอะไรมันขำกันจังเลยวะเนี่ยเฮ้ยไอ้เฮียผมนี่แดกน้ำเลยครับโอเคนะครับผมเอ้ยเหมือนจะใช้เอนะฮะแอนโดโอ้ยฟักดูดมาสวยนะครับผมและ carry ครับเรียบร้อยครับผมตายหาไปนะทีมนู้นคงต้องถอยแล้วมั้งนะครับผมเอาทีมนู้นบอกเฮ้ยไม่ใช่ carry ตัวจริงอยู่นี่นะผมแต่เขาตายไปแล้วฮะทางด้านของกาดินะครับกาดิกู kill กี่ตัวแล้วนะครับผมยี่สิบหกตัว นะอะไรมันจะเยอะพันนั้นนะโหแล้ว kill เยอะที่สุดแล้วก็ตายน้อยที่สุดในเกมด้วยนะครับนี่มึงดูเอเปกกูสิฮะไอสัตว์แม่งตายยี่สิบสามแล้วนะครับผมแต่มันก็คือ mid war นะครับผมนะมันไม่ใช่สามทางโอ้ถ้าสามทางแจกยี่สิบสามตัวเนี่ยกูก็นึกว่ารายการอ่ะลิกแจกพี่แบกไหวแล้วนะครับผมนะคือสามทางเนี่ยแจกยี่สิบกว่าตัวนี่ผมถือว่าเป็นอะไรที่โคตรเยอะเลยนะครับผมนะแต่ว่าสำหรับ mid war นี่ธรรมดานะบางเกมนี่สี่สิบ ห้าสิบตัวนี่กูยังเคยเห็นเลยนะครับผมอ่ะตอนนี้นะครับผมอามาดอนนะฮะภาคภูมิใจกับกรอบม่วงเข้ามาครับผมโดนแซงสเก็ปเตอร์ไปและโอ้ทางด้านของกาเดียวิ่งเข้ามาครับผมแลบโซลี่จะ ulti ไหมแลบโซลี่บอกว่าไม่อยากกดครับผมทีมกูมันกวนส้นตีนเกินไปนะครับและทีมเราตายไปสองตัวพาราแลพยายาม skill อ้าวหมดตี้ครับชิบหายแล้วมึงโดน genocide บ่อยไหมนะเพื่อนเอาจริงๆแล้วไอ้ชิบหายนะครับผมเอาละฮะตอนนี้ทีมนู้นฮะสถานการณ์ในเกมผมว่าเขาน่าจะเริ่มได้เปรียบแล้วนะครับผมหลังจากที่ genocide กันเป็นว่าเล่นเลยนะเอาแต่เหมือนป๊อปเป็ดฮะเขาจะบอกว่าเฮ้ยพอก่อนนะครับโครงการเกนจูโร่ของเราเนี่ยผมว่าเราน่าจะพอก่อนนะครับผมที่ผายแม็กออกเป็นดูเลือดนะผมมีการบวก concede มานะครับคอนทำเฮียอะไรไม่เสร็จละโอ้ mid war นี่เขาไม่คอนกันหรอกนะครับผมถึงสกอร์ตอนนี้เนี่ยจะห่างไปถึงสามสิบตัวก็ตามนะฮะเออมันก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ก็ก็เยอะนะครับแต่ผมว่าน่าจะเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้สลับล่างมาแต่ก็สามารถ walk ไปได้นะผมและแอนโดฮะเรียบลำครับผมแหมทะลึ่งบ้องมากเกินนะครับผมทีมเราเริ่มมีขวัญกำลังใจครับบอกเฮ้ยทีมมันตายไปหนึ่งว่ะเฮ้ยต้องจัดต่อซะหน่อยพะแล้วแหละบอกเฮียมึงรีบโบกได้ไหมนะครับผมไอ้เฮียกูใช้ ulti อยู่นะผมและทีมกูวิ่งไปทำไมตรงนู้นวะนะชิบหายนะครับผมอ้าวตอนนี้ฮะจะตีป้อมหรือจะอะไรยังไงอ้าวตีป้อมแตกไปเลยผมเอเปกฮะไล่หวดอยู่นะครับผมและตอนนี้อาลูน่าขอหน่อยอ้าวเลฟซูรี่กูแตกนะผมโออาร์เทอรี่ยิงฟรีมากครับทีมเราตายไปสองแต่ผมไม่เข้าใจว่าไอ้ฟักกับไอ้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 พาราแลกนั้นมันไปไหนนะ โอ้นะครับผมมันอาจจะบวกชนะก็ได้นะถ้าสองตัวนี้มันอยู่นะครับผมและตอนนี้ฮะทีมเขาผมเลือดหลอมแหลมมากนะผมท่านอารูน่านะฮะแต่นะครับผมทีมกูเกิดกันมาแล้วพี่ฟลากบอกว่าเออกูกูก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะชิบหายกูก็ได้แต่ยืนแล้วโอ้แต่ฟักมันถึกมากเลยนะนั่นโอ้นะฮะดูจาก item แล้วเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าเออแข็งนะแข็งเป๊กเลยเอาเดี๋ยวฮะเดี๋ยวก่อนฮะเดี๋ยวก่อนฮะเอาจังหวะนี้โดนยกมาอ้าว ulti ได้สวยครับผมท่านของแลบโซลี่ฮะทีมนู้นบอกมึง ulti ใช่ไหมมึง ulti ใช่ไหมนี่ไงตายไปก่อนแล้วผมปั๊บเป็ดนะยืนยิงมาเก็บไปหนึ่งนะผมและนะน่าจะตายอ้าวมีการ walk มาที่แนวหลัง แต่ที่จะบอกว่าไปเก็บ regen นะครับกูก็งงนะครับผมและตอนนี้เดี๋ยวนะทีมเขาเหมือนจะมีฮาคอนหรือเปล่าครับนั่นอุ้ยมีฮาคอนนะฮะเกิดมาแล้วนะพี่กูนะครับผมออกมาเป็นเบมอสฮานะมึงไปออกตอนไหนวะเนี่ยกูไม่ทันสังเกตนะครับผมเราแทบไม่ได้ดู item พี่แลบโซลี่กูเลยสัตว์แม่งน่าสงสารมากนะครับแต่ว่า item พี่แกเนี่ยออกไปเป็นแนวค่อนข้างซับนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างถึกค่อนข้างแข็งเลยนะครับเลือดตอนนี้นี่ปาไปสามมันสองแล้วนะครับผมเผลอแท้งบางตัวยังอายเลยในเกมนี้ผมว่าพี่แกน่าจะเลือดเยอะกว่าเอเปกด้วยนะครับผมและจังหวะนี้วิ่งเข้ามากดโคเด็กฉีดปีดปาดปุดปีดไปนะครับผมและโอ carry เรายิงฟรีพอสมควรนะและโอ้ กาดี ulti มาสวยจริงๆนะครับผมมีการกดสะท้อนเข้าไปนะครับทีมเขาตายกันไปหนึ่งทีมเราตายกันไปสามตัวนะครับผมโอ้โหนี่ขนาดอามาดอนหลุดนะฮะมันเกิดอะไรกันขึ้นครับผมทีมเราเก็บไปได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวแต่ ulti เข้ามานะฮะแต่ก็นั่นแหละครับไม่น่าจะทำอะไรลูกพี่เราได้นะทีเดียวกูหายเลยนะฮะก็ก็ก็ไม่แปลกนะครับผมโอ้และตอนนี้ครับผม Puppet Master มีการขึ้นเป็นหอกเวทแบบนี้นะครับผมว่าน่าจะฮาคอนไหมจังหวะนี้แซนสเก็ปเตอร์ไปแต่อย่าลืมท่านนำมันอามาดอนนะจ๊ะอามาดอนนะฮะโอ้เอเปกกูก็หลวมตัวไปเล่นกับเขานะโอ้โหนะฮะนั่นมันตัวถึกตัวแข็งเขาเลยนะครับผมแรปโซลี่กูก็ยืน skill อยู่ที่แนวหลังฮะแต่ตัวเองก็ไม่น่ารอดนะครับผมท่านของเอเปกนะฮะและตอนนี้ทีมเราตายไปสองครับผมและฟลาคาตายเป็นศพที่สามพีแรปโซลี่บอกกูกลับบ้านดีกว่าครับแบบนี้นะครับเอาละฮะสถานการณ์ในเกมเนี่ยสกอร์เริ่มค่อนข้างห่างแล้วนะครับผมและพาแหลกฮะมาอะไรตรงนี้ครับผมตอนนี้ก็ต้องนั่งกันบงกันบ้านแล้วแหละนะครับผมเพราะว่าผมว่าถ้าเราแพ้อย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยนะฮะก็อาจจะแพ้ได้นะครับผมคือถ้าแพ้กลาง map เนี่ยมันไม่เท่าไหร่เนี่ยแต่ถ้าแพ้หน้าบ้านเนี่ยผมว่าเราอาจจะโดนเอ็นได้นะครับผมมีการออกเขียวนะผมว่าเป็นทางเลือกที่ก็ดีนะฮะแต่ว่าถ้าไออารูน่าตีเนี่ยผมว่ามึงก็น่าจะเจ็บเหมือนกันนะผมเอาจังหวะนี้มาว่ะมาว่ะกดสะท้อนว่ะกดเขียวว่ะเอาซีเอาซีตีซีกูไม่เข้าใจมึงจะกดเขียวก็สะท้อนทำไมนะครับผมแต่ตอนนี้เขียวหมดสะท้อนหมดมึงก็มาครับผมทีมนู้นบอกฮะและพาแรกพยายามจะ skill นะครับผมและก็เรียบร้อยเอาละฮะเริ่มมีกลิ่นแล้วครับผมเขาตีบ้านกันมาเขาบอกมึงดันบ้านกูนักใช่ไหมอยากโดนบ้างไหมนี่ครับผมและเรียบร้อยครับผมเอเปกนั่นมันตัวแท้งหรืออะไรวะนะที่ผ่านนะโอ้แล้วมีการบล็อกหนีไปได้นะท่านนั้นของป๊อปเป็ดครับผมเอาบิงเข้ามา skill ฮะท่านนั้นของฟลักตอนนี้แลบโซลีบอกกูเกิดมาแล้วนะครับผมทีมนู้นคงต้องถอยฮะโอ้น่าเสียดายสัสเสียดายเฮียอะไรสัตว์กูเชียร์เฮลบอลนี่โอ้ double damage นะครับผมป๊อปเป็ดบอกว่าพี่ขอได้ไหมเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้พาอะไรแหละครับบิงเข้ามาเปิดครับผมแต่เขาสามารถบล็อกไปได้นะครับโอ้ทางนั้นของเอ่อชื่ออะไรนะเอนโดเนี่ยอ๋อเป็นเกนจูโร่เลยนะเอออะไรมันจะขนาดนั้นนะครับผมตอนนี้ครับผมป๊อปเป็ดวิ่งเข้ามายิงค่อนข้างแรงอ้าวชิบหายโดนเสกโดนยิงซวยค่ะซวยแต่อารูน่าตายฮะเอาแล้วจะจบเกมหรือเปล่าแลบโซลี่กด ulti มาสวยครับผมป๊อปเป็ดโดนไล่ตีไปอยู่และโอ้จังหวะนี้มัน ไม่น่าพลาดเลยนะเออผมยังไม่รู้เลยนะว่าเราพลาดได้เพราะอะไรนะคืออะไรอะไรเนี่ยผมดูไม่ทันนะฮะเออนะครับผมโหนิ่มขนาดนี้คนเลือกขี้นะครับผมรุมซะนะฮะอาดูน่าเหมือนจะไม่พอใจเล็กน้อยนะครับผมทีมกูเลือดแทบไม่ลดอ้าวอ้าวเดี๋ยวนี้มันปากดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเอาวะเอาวะยังไงเอาเดี๋ยวก่อนเขามีอายนะพ่อเอ้ยเรียบร้อยครับผมผมว่าไม่น่ารอดนะท่านน้องป๊อปเป็ดนะผมและอารูน่านี่ไงปากดีตายหาไปนะครับผมและอามาดอนบอกมาสิครับพี่เนี่ยให้หนึ่งสี่เลยนะครับผมมีการยกมาได้สวยนะท่านนั้นของเอ่อชื่ออะไรนะฮะเอ่อเอ่อเอ่อกาดีไอชิบหายกูลืมชื่อนะครับผมและก็เรียบร้อยกาดีบอกขอเวลาตีของอ้าวเข้าไปแล้วครับโอ้เนี่ยผมซึ่งแน่นอนนะทีมเราน่าจะได้ของไปแบบไม่ยากเย็นอ้าวไอเด็กนี่มันยังจองล้างจองผลานว่าเอาเข้า ulti มานะฮะเขาไม่ได้อยู่ฝั่งนี้หรอกครับผมว่านะครับเขาน่าจะอยู่ไอ้ฝั่งข้างบนอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมแต่ทีมเราบอกว่าเออมึงจะยังไงก็เรื่องของมึงครับตอนนี้กูดันอย่างเดียวนะครับผมเมื่อกี้นี่เราเกือบจะเอ็นบ้านเขาได้นะครับน่าเสียดายมากนะผมและกาดิครับผมโดนดึงเข้ามาแล้วเขาก็สามารถ รถชนฮะตายนะครับผมตายรวดเร็วเลยนะครับผมจังหวะนี้เนี่ยเราต้องใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับผมและเหมือนฟลักฮะจะยืนแหลมเกินไปและยิงมาเรียบร้อยทีมเขาตายไปสองฮะนี่อาจจะเป็นจังหวะจบเกมหรือเปล่าและตอนนี้อาร์เทอรี่ ulti เข้ามาครับผมโดนทางด้านของตัวเฮียอะไรไม่รู้ทีมเขาตายไปสามมาเอ็นบ้านไหมครับเอ็นบ้านไหมตายสามตายสี่อู้และสวยแม่นะครับผมโอ้ทางด้านของเอ่อชื่ออะไรนะฮะแรปโซลี่ผมกด ulti มาได้สวยทีมเขาตายกันเพิ่มขึ้นแล้วและอาร์เทอรี่ตัว damage เพียงหนึ่งเดียวและกาดิเข้ามาคลีแต่มันไม่แรงพอครับผมอ้าวจะตีสู้จะตีสู้มันตีเขาไหวเลยครับนั่นเฮ้ยเฮ้ยไหวไหมไม่ไหวครับผมแต่นะฮะโอ้น่าเสียดายมากครับ โอ้นะครับผมผมว่าฟลักเนี่ยไม่น่ายืนแหลมยืนห้าวขนาดนั้นตั้งแต่แรกนะเพราะว่าจังหวะเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะไม่มีฟลักด้วยนะเอ๊ะแต่ผมเหมือนจะเห็นอะไรแวบๆนะครับว่า เวลาการตายเกิดเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นของใครไม่รู้นะครับมันขึ้นสิบแปดวินะครับผมหรืออาจจะเป็นเพราะไอ้ map นี้เนี่ยเขาไม่ได้ตั้งแบบ cooldown แบบ limit ไว้ที่สิบห้าหรือเปล่าแต่ map ก่อนเนี่ยผมไม่เคยเห็นเกินสิบห้าสักครั้งนะครับแต่ map นี้เนี่ยเมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นสิบแปดเดี๋ยวเรามาดูครั้งต่อไปที่มีคนตายแล้วกันนะครับผมและทางด้านของฟลักฮะนี่แหละฮะตัวเปิดประเดิมนะครับผมนั่นแหละฮะสิบแปดวินะครับผมเหมือนเวลาการตายเกิดจะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผมและก็ตายกันเพิ่มอีกเนี่ยเห็นไหมมันน่าจะตันที่สิบแปดวินะครับดูจากสวดทรงละนะครับผมและทีมเราเหมือนจะพลาดนะฮะตายกันเยอะไปหน่อยและฟลักโอ้ไม่ใช่ฟลักครับผมเอเปกฮะไม่รอดครับผมทีมเขาบอกมาสิจ้ามาสิจ้านะครับผมพี่กูก็บอกกูไปสิจ้ากูอยู่ทำเฮียอะไรล่ะฮะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาอยู่อย่างนี้มึงตายนะฮะโอ้โดนสลับร่างมานะผมแต่ทีมเขาบอกว่านี่ไง support นะจ๊ะอ้าวแล้วฟลักเข้ามาแบบนี้ครับผมดูดไปได้สวยแต่ตัวเองก็น่าจะตายเข้ากันทีละตัวแบบนี้นะครับเสียเปรียบนะฮะและผมว่าเขาน่าจะเอ็นบ้านได้นะครับผมโอ้กาดิก็บอกไม่สนใจแล้วครับยิงบ้านอย่างเดียวครับผมยิงเข้ามาฮะปากปากปากนะครับผมโอ้พาราแลกเข้ามาแต่มันก็ไม่ทันและอเดียวไก่ฮะ โอ้เรียบร้อยเลยนะครับผมก็ทางด้านของเอ่อป๊อปเป้ก็น่าจะได้มั้งครับเพราะว่าเขาเป็นคนเดียวในทีมเราที่ขึ้นมาหน้านี้นะครับผมโอ้โหปากดีด้วยฮะเออมึงปากดีจังอะครับเออนะครับผมซึ่ง เอ็ม วี พี เกมนี้ฮะเป็นการแย่งชิงกันระหว่างป๊อปเป็ดกับกาดิและเป็นกาดิเนี่ยครับที่ได้ไปก็สำหรับไอเทมนะครับผมที่ทั้งสองทีมออกกันมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากดูอยากศึกษานะครับผมก็สามารถดูไว้ได้ฮะก็จบเกมไปนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ดูกันแต่ต้นยันจบด้วยนะครับผมก็สำหรับเกมนี้เนี่ยนะฮะ ผมไม่รู้จะวิเคราะห์ตรงไหนอะไรยังไงเลยนะครับผมนะก็มันมันไวไปหมดเลยทุกอย่างผมดูแทบไม่ทันเลยนะแต่ผมมองว่าแรปโซลี่เขาก็เล่นดีแล้วนะครับผมนะก็นั่นแหละฮะเพื่อนๆคิดยังไงบ้างนะครับผมก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับก็สำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับผมแล้วไว้เจอในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้นะครับไปเลยครับผมสวัสดีครับ